แนวก็สวัสดีนะคะทุกคน คือตอนแรกเรากะว่าวันนี้เราจะไม่อัดคลิป เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์สอบของเราใช่ไหม แต่ว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างร้อนแรงจริงๆ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีคลิปออกมาแล้ว ก็คือจากประเด็นใน Clubhouse เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ก็คือพูดถึงเรื่อง ระบบของจภ.เพ้ดนั่นเอง ซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปฟังใน Clubhouse ของเมื่อวานตอนกลางคืนนะ แต่ก็เป็นเด็กจภเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรื่องราวที่ได้ยินมาเหมือนกัน ก็ในเรื่องที่เขาจะพูดถึงกันก็คือเรื่องระบบ Sotus ซึ่ง คือพี่ๆบอกกันว่าระบบเนี้ยมันจบไปตั้งแต่รุ่น 20 แล้ว ซึ่งตอนที่เราเข้ามาเนี่ยก็คือพี่ที่รับก็คือรุ่น 22 เพราะฉะนั้นนะมันควรจะต้องจบไปตั้งนานแล้ว ขอแสดงความยินดีกับน้องที่จะเข้าใหม่ก่อนนะคะ ว่าระบบเนี้ยจบไปแล้วอย่างถาวรนะคะ เพราะว่าพี่รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ไม่เอาระบบนี้กลับมาใช้แล้ว แต่ตอนที่เราเข้ามาตอนรุ่น 22 เนี่ยถึงเขาจะบอกว่าระบบ Sotus จบไปแล้ว มาเล่าถึงความหมายของคำว่า Sotus กันก่อน คำแรกก็คือ seniority หรือว่าระดับความอาวุโส ทุกคนลองคิดตามนะคะ ว่าเข้ามา คำพูดแรกตอนค่ายเสร็จคือคำว่า นับถือรุ่นพี่ที่คุณวุฒิไม่ใช่วัยวุฒิอ่ะลองนึกตามกันก่อน คือทุกคนคิดว่าอันเนี้ยมันยังเกี่ยวกับระบบ Sotus ไหม ในเมื่อเรายังต้องมีข้อนี้ข้อแรก ข้อที่2 order หรือว่าระเบียบวินัย ก็คือ การเรียกน้องประชุมในทุกเรื่องเรื่องต่างๆ แล้วก็เรื่องที่เจอรุ่นพี่10ครั้งไหว้10ครั้ง ทุกคนคิดว่ามันเกี่ยวกับ Sotus ไหมคะ คือเขาบอกว่ามันจบไปตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจบไปตั้งนานจริงหรือเปล่า ต่อมาก็คือ tradition หรือว่าประเพณี อันนี้ก็ เขาบอกว่ามันสืบต่อกันมา คนอื่นเขาก็โดนกัน ตอนเราเข้ามาใหม่ๆ เราก็โดนแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งก็ ในเมื่อคุณไม่ชอบก็ไม่ควรจะต้องมีต่อไหม เอ๊ะ ยังไง ต่อมาก็คือ unity หรือว่าความเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งอ่ะ อันนี้เราเล่าได้เพราะว่าเราผ่านมา คือเราอะตอนนั้นมันมีกรณีของหาย ซึ่งมันควรจะเรียกแค่ฟากนั้นหรือคน ต่อจากเมื่อกี้ก็คือ ตอนที่เราบอกว่าเรื่องของหายใช่ไหม ก็คือเหมือนในหออ่ะมันจะต้องมีฟากอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละฟากจะมีกล้องวงจรปิด ทำไมเขาถึงไม่ใช้กล้องวงจรปิดให้เป็นประโยชน์วะ คือเขาใช้วิธีการเนื่องจากว่ามันมี unity ซึ่งก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นก็คือโดนเรียกทั้งหอจ้า แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ให้คนทุกคนพี่ก็วากแล้วก็เรียกน้อง ให้น้องยกมือ คนไหนทำผิด ซึ่งแก คือฉันเพิ่งม.1แล้วเข้ามาเจออะไรแบบเนี้ย อาการหนักไหม เออ ฉันร้องไห้สิจ้าคิดอะไรอยู่ ต่อมาก็คือตัวสุดท้าย S หรือว่า Spirit หรือว่าการมีน้ำใจ เพราะฉะนั้นก็ จากที่เขาบอกว่า Sotus มันจบไปตั้งแต่รุ่น 20 แล้ว ทุกคนฟังตามเราทุกคนคิดว่าตอนที่เราเข้ามารุ่น 22 เนี่ยมันจบยัง ก็คือเราก็ไม่รู้ คือทุกคนพี่ส่วนใหญ่ที่บอกเราก็คือบอกว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเจอหนักกว่านี้ แกในเมื่อแกเจอหนักกว่านี้หรือว่าเรื่องแย่มันมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะจบไปตั้งแต่รุ่นนั้นไหม แล้วก็ในความรู้สึกเรานะจภคือโรงเรียนที่คัดเด็กที่มีสมองอัจฉริยะ มีทุกอย่างครบแล้วอะทำไมพี่ถึงคิดไม่ได้ว่าอะไรควรทำหรือว่าอะไรไม่ควรทำ อะกลับคือเราอะกะที่จะไม่พูดมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนไปเปิดอันนี้ก็คือแท็กนะจอเพจเข้าไปดูนะแล้วก็ไปอ่านเอาเองเพราะว่าในเรื่องบางเรื่องอะเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงๆอย่างเช่นวากเรียกไปด่าตีหรือของหายแล้วโดนเรียกน้องทุกคนโดนเรียกไปด่าก็คือเรื่องจริงทั้งหมดคือเรื่องจริงทั้งหมด แต่แค่เรื่องมันจบอยู่แค่ ครูกับนักเรียนแล้วก็จบแค่นั้นแต่ก็คือพอหลังจากรุ่นนั้นจบไปน้อยลงมาเรื่อยๆก็คือพี่วาก็ไม่มีแล้วแต่มันก็มีแบบพี่เรียกมาว่าบ้างแต่คือพี่ก็มีพี่รุ่นใหม่ก็ต้องขอบคุณพี่รุ่นใหม่ด้วยที่เขามีความรู้สึกว่ามันเข็ดหลาบกับอะไรพวกนี้แล้วเขาก็เลือกที่จะไม่ทำมันต่อแล้วเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มาเล่าให้ฟังแล้วกันก็ ทุกวันนี้มันก็ไม่มีแล้วนะคะเพราะว่ารุ่นเราทุกคนทุกรุ่นก็พยายามผลักดันไม่ให้มันหายไป แต่ก็ มันคงจะหายไปจริงๆถ้าเกิดว่าใครต้องการรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปอ่านแท็กนะคะ เยอะมากๆแบบว่าร้ายกาจมากอ้อแล้วก็เรื่อง เจอรุ่นพี่10ครั้งไหว้10ครั้งเรื่องนี้เราก็โดนเหมือนกันทั้งที่คือเราอย่างแรกต้องเท้าความถึงคำว่าไหว้ก่อน ไหว้คืออะไรคือการ ยกมือ ถ้าเกิดว่าไหว้ผู้ใหญ่ก็คือ นิ้วโป้งต้องอยู่ตรงจมูกแล้วก็นิ้วชี้ต้องอยู่ตรงระหว่างคิ้วนี่คือการไหว้แบบผู้อาวุโสนี่นั่นใช่ไหม แต่ว่าที่เนี่ย แกไหว้10ครั้งอะ ไหว้สวยทุกครั้งแล้วบางกรณีอะพี่อะหันไปคุยกันเองเพราะฉะนั้นน้องยกมือไหว้แล้วไม่เห็นวันต่อมาเกิดอะไรขึ้นพี่เรียกไปด่าเราก็เคยโดนพี่เดินมาหาเราแล้วก็บอกว่าเนี่ยน้องไม่ไหว้คือแกฉันอะเป็นคนที่ยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นคนที่เรียบร้อยมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แค่พี่อะผู้ใหญ่ฉันก็ไหว้คือไม่ต้องอยู่จอพอฉันก็ไหว้อยู่แล้วอะแล้ว คือกลายเป็นคนไม่ไหว้ไปเฉยเลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ นิดนึงอะอะไรวะ เพราะฉะนั้นก็ คือถ้าเกิดว่าคนมันน่านับถือเอาจริงๆไม่ว่าน้องที่ไหนก็ไหว้อยู่แล้วอะคืออันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับพี่ด้วยอะถ้าเกิดว่าพี่สันดานดีจริงๆก็น้องก็คงยกมือไหว้อะแต่อันนี้น้องไม่ไหว้ก็เท่ากับว่ามันก็ต้องไม่ดีไหม คือในความรู้สึกเราอะ ลองนึกภาพเด็กม.1 เด็กม.1 อายุเท่าไหร่เองยังไม่15เลยยังไม่18ด้วยซ้ำอะเด็กเข้ามหาลัยอะ18แล้วนะเว้ยถึงเจอระบบ Sotus อะนี่มันเพิ่งม.1 อะแต่ละคนที่เจออะคือทุกคนอะมันแต่ละบ้านก็ไม่มีแบบภูมิต้านทานที่มันมาแบบเท่ากันนะเข้าใจ feel ปะคือบางบ้านอาจจะแบบเลี้ยงดูแบบโอ้ลูกมากๆอะแล้วมาเจออะไรแบบเนี้ยแกเขาจะทำยังไงกันวะ เพราะฉะนั้นก็ เป็นการจบแท็กนี้ไปอย่างสมบูรณ์ถ้าเกิดว่าคนไหนต้องการรู้ก็อย่าลืมนะเข้าไปดูเอาเองเราก็มาพูดในมุมของเรา เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะออกแค่มุมดีๆของโรงเรียนแล้วก็ไม่มาพูดถึงมุมนี้เลยก็ดูจะเป็นรุ่นพี่ที่ร้ายกาจมากเกินไปว่าแบบเอ้ยชวนน้องว่ามาเรียนจพนะดีมากๆเลยแต่ว่าไม่พูดถึงความจริงที่เราต้องเจอก่อนหน้านี้ ที่เราพยายามผลักดันแล้วก็เปลี่ยนกันมาโดยตลอดจนมันมาถึงทุกวันนี้โดยที่ ทำให้มันไม่มีระบบ Sotus ได้เนี่ย คือทุกคนก็แบบยอมกันมามากขนาดไหนอะเพราะฉะนั้นก็น้องที่เข้าไปใหม่ๆก็ อย่าไปบ้าอำนาจหรือว่าหลงละเลงในความแบบว่าเอ้ยตัวเองเป็นรุ่นพี่นะอยู่หอโน่นนี่นั่นใช้น้องก็เพลาๆลงบ้างนะคือน้องกับแกก็แบบก็เกิดต่างกันไม่กี่ปีหรอกเอาจริงๆแล้วอะเพราะฉะนั้นก็ ใจเขาใจเราเนอะถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เขา ถ้าเกิดไม่อยากให้พี่ทำอะไรกับเราก็ไม่ต้องไปทำแบบนั้นกับน้องเข้าไปใหม่ก็อย่าไปทำตัวนิสัยแบบนั้นต่อให้ทูจะแบบใหญ่หรือว่าเก่งกล้าสุดยอดจากที่ไหนมาก็ขอร้องว่าแบบแกต้องอยู่กับคนอื่นอีกแบบไม่ได้แค่แบบเช้าไปเย็นกลับอะแกต้องอยู่กับเขาแบบ24 ชั่วโมงอะอย่ามาทำตัวแบบ วางอำนาจอะไรแบบนั้นอะ ก็โหมายังดุเดือดตอนแรกกะว่าจะแบบเอาคลิปสั้นๆยังไงก็ ตั้งใจสอบเข้านะเพราะว่าพวกพี่เปลี่ยนระบบให้มันดีมากขนาดนี้แล้วอะ เข้าไปก็ ทำตัวดีๆนะใช้คุ้มกับทุน84,000นะ บ๊ายบาย